พระสูตรนี้ มาดู พระสูตรที่เราเจอกันบ่อยเพราะว่าเขาย่อมานะอันนี้พระสูตรที่เราเจอในหนังสือบ่อยก็เนี่ยปกุณะ ถ้ามีใครกล่าวติเตียนเธอต่อหน้า ปกุณะ ในกรณีเช่นนั้นเธอพึงละฉันทะและวิตก ชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ฉันทะและวิตกคืออะไร เนี่ยบางทีมันอ่านพอแต่ละตัวเนี่ยมันนั้นเลย ฉันทะก็คือความพอใจวิตกก็คือความคิด เนี่ย คือถ้าชาวบ้านเนี่ย เธอพึงละฉันทะและวิตกชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านชาวบ้านก็จะทำไงถ้าถูก ติเตียนต่อหน้าทำไง ก็ว่าต่อไป
ตอบโต้
ใช่ไหมก็คือจะโต้ตอบ แล้วก็โกรธ พยาบาทอย่างเนี้ยนะ ก็คือวิตกก็คือคิดนะคิดพยาบาท คิดจะเบียดเบียนเนาะ นะ คือพอใจจะทำอย่างนั้นเนี่ยนี่วิสัยแห่งชาวบ้านนะ อันนี้เขาพระองค์สอนเนี่ยปกุณะเนี่ยเป็นพระ นะ ปกุณะในกรณีเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวน เราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในดังนี้ปกุณะเธอพึงสำเนียกอย่างนี้ปกุณะ ถ้ามีใครประหารเธอด้วยฝ่ามือประหารก็คือ ทำร้ายก็ได้นะ จนถึงการฆ่าจนถึงทำให้เสียชีวิตทำให้เจ็บ ปวดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คำว่าประหารมันมี หลายระดับนะ ด้วยก้อนหิน ด้วยต้นไม้หรือด้วยตัตตาปกุณะในกรณีแม้เช่นนั้น เธอก็พึงละฉันทะและวิตกชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย นะอันก่อนเป็นไง ติเตียนใช่ไหม แต่นี้ ประหาร
อืม
ประหารด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนหินด้วยต้นไม้หรือด้วยตัตตา นะ ก็ต้อง รักษาจิตไว้ นะปกุณะในกรณีเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้ มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายใน ดังนี้ปกุณะ เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล นะ